วิ่ง คน กินไหม
อะไร
หัว
ให้พี่แซม
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ กลับไปบ้านกรวดกันครับผม วันนี้หยุดสามวันเลยครับน้องฝนหยุดสามมื้อครับจะฮับกลับบ้านแล้วครับผม นี่มาแวะแคนนอนกันครับ มารับน้องฝนเลิกงานนะครับห้าโมงนะครับผมป้าเฮา พอฮับเสร็จเฮาก็เดินทางโลดครับ นี่เดินทางครับ ไปจวดลูกพี่ โอ้โห ประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะครับ ไป เดี๋ยวแวะ หาอะไรกินอยู่ปตท.ก่อนครับพี่น้อง มานี่แหละครับโอ้ปตท.นี่ก็ใหญ่ๆครับเลิกงานมากก็หิวข้าวครับพี่น้องก็มาหาอิหยังกินกันเนาะ นี่ก็มีแหนมแล้วก็หมูปิ้งครับอยากกินแหนมกับหมูปิ้งเลยทีนี้ เบิ่งเพิ่นย่างแหนมไว้ครับเต็มเลยครับพี่น้องก็เอาบอกสองสามไม้ละเอาไปครับผม เป็นไงเนี่ย เฮ้ยบอกแล้วกันมันไล่ไหลอีกแล้วครับเบิ่ง น้องฝนก็กำลัง เลือกอยู่ครับ ชุดก็ยังไม่เปลี่ยนครับเพราะเพิ่งเลิกงานครับบรรยากาศก็ย่ำเย็นๆครับ ตอนประมาณห้าโมงกว่าๆครับเกือบหกโมงแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศก็ครึมๆจังหน่อยครับคือฝนจะตกนี่แหละ ฝนก็ตกมาหลายมื้อแล้วครับบ่ฮู้ทางใดน้ำท่วมแน่เนาะพี่น้องครับผมบ่ฮู้กลับบ้านไปจะน้ำท่วมหรือเปล่า พ่อนี่ครับเจอบอกคำใหญ่ครับโอ้นี่ ขาดไม่ได้ครับ ต้องไปซื้อ อันนี้มาให้กินครับสงสารเพิ่นเพิ่นว่า เออนี่มาแล้วครับเอาเอาให้หมากินครับ รักสัตว์ครับ น้องฝนนี่โอ้ยเบิ่งครับ รักหมารักแมวครับเข็นหมาจอยบ่ได้ครับพี่น้อง อ้าว ก็ต้องมาป้อนหมาครับโอ้ย ซื้อลูกชิ้นมาป้อนหมาคือบ่ทอดให้หมาเพิ่นว่าเดี๋ยวมันฮ้อนเพิ่นว่าสั่นครับ <laughs> เอา พอกินเสร็จเราก็เดินทางต่อเลยครับนี่ จวดรถครับพี่น้อง ฟ้าก็ครึมๆคือฝนจะตกนี่แหละบ่ฮู้จะมาอีกหรือเปล่าครับผม ไป พอเดินทางเสร็จก็ถึงบ้านพอดีครับเขาก็มานี่แหละครับกินคงกินข้าวกันครับพอเฒ่าก็ซื้ออันนี้มาให้กินครับ กุ้งแล้วก็ปูครับ อุ้ยกุ้งย่างแล้วก็ปูย่างครับพี่น้อง เออ น้ำลายแตก อยู่ร้านทางนี้เขาย่างมาให้เลยได้ครับบ่ต้องมาย่างเองครับเบิ่งครับพี่น้องอืมมีหอดหอยแครงมันนะ นี่ครับกุ้งย่างแบบสดๆครับพี่น้องครับผมอยู่ทางใดก็มากินนำกันเด้อครับ นี่เขาย่างมาให้แบบนี้เลยครับ แบบนี้มันก็ดีนะครับเราบ่ต้องมาย่างเองเนาะอยู่ร้านเขาย่างมาให้เลยครับอุ้ยอยู่บ้านกวดเด้อครับพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าร้านใดครับ ผมจำบ่ได้ละเพิ่นไปซื้อมาเนาะพี่น้องคันไผฮู้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผมเฮ็ดแบบนี้ผมว่าดีเลยครับบ่ต้องเอามาย่างเอง จวดโลดครับอื้อเป็นจั่งใดอีหล่ะแซ่บบ่สุดยอดละอ้ายเอ้ยเบิ่งครับอ้าวจวดโลดพอเพิ่นก็กินเสร็จแล้วครับ แม่ก็กินเสร็จแล้วพอผมกลับมาดึกครับก็เลยต้องมากินทีหลังเขาเนาะกับน้องเฟิร์นน้องมอดครับเฟิร์นก็ปิดเทอมแล้วครับน้องมอดก็ปิดเทอมคือกันครับก็มาอยู่บ้านครับ เหลือแต่อีน้อยๆนี่แหละยังเฮ็ดงานงอกๆๆๆคือเก่าครับอ้าวเฮ็ดงานไม่มีปิดเทอมครับมาเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งครับพี่น้องขอปูแบบเน้นๆนะฮะพี่น้องครับผมเอ้ยเบิ่งครับ มามีฮอดไข่ครับพี่น้องอุ้ยเขาขายโตจักบาทเนี่ย ผมก็บ่ฮู้ครับ ผมบ่แม่นคนซื้อ น่าจะแพงอยู่ครับ น่าจะหลายร้อยอยู่ดอกพี่น้องครับอู้มาแซ่บนำกันครับผม ไป เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ